Impossible geometry.
เฮ้ย
The next thing I can remember
โอเค
is the grating sound of stone being lifted,
ไปกันต่อ สรุปแล้ว
the voices of the Arabs pulling me to safety, and grasped firmly in my hands was the broken pieces of a most peculiar relic.
สุดท้าย ผมมาเจออะไรกันแน่ เนี่ย ผมไม่รู้เลยเลย เปิดเปิดตะเกียงออกมาทำอะไรต่อดีโอ้เฮ้ยทำอะไรต่อทำอะไรต่อดีโอเคไปกันต่อไปกันต่อเปิดมาโอ้ Tinderbox นี่ถือว่าโชคดีอยู่นะ
หน้าตาเหมือนห้องแลบนะ ห้องแลบเอ้าเชี่ยแม่งทางเดิมนี่หว่าไอ้สัส
โอ้ยดีนะยังไม่เจอตัวมันเป็นมาแค่มาแบบหลอนๆความรู้สึกแต่แค่หลอนๆความรู้สึกนี่กูก็กลัวจะตายห่าอยู่แล้วจะไปไหนต่อวะเอ้ยตรงนั้นมีรูมีรูทำยังไงเขาบอกว่ามันอ่อนมันค่อนข้างอ่อนนะแล้วแต่มันไม่สามารถทำให้เราแตกด้วยมือได้เพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงดีต้องเก็บก้อนหินมาผมไปหาก้อนหินมาไปหาก้อนหินมาก้อนนึงเงียบอ่าก้อนก้อนเท่านี้เหลือแหละละก้อนนี้เสร็จแล้วก็คลิกขวาผมปุ้งอ่าฮะเรียบร้อยผมคลิกขวาก็จะเป็นการโยนโยนของนะ
เอ้าอีสัส ไปทำไงต่อดีอะเนี่ย
You have to be swift
โอเค
when you activate the first one. You hear that?
เฮ้ย อย่าทำให้กูเสียวตอนนี้ส
If it stops, you'll have to start over.
ิ
Isn't all this a bit excessive?
You can never be too careful, Jack.
เฮ้ยกู เสียวตอนนี้สิสัสโอเคเราเปิดมาดูก่อนครับผมว่าเราต้องทำอะไรครับผมในสิ่งที่เราต้องการในสิ่งที่เราต้องทำก็โหเยอะชิบหายโอเคไปยังไงกันต่อโอเคก็ยังไม่รู้เรื่องอยู่ดีนะครับผมว่าเราต้องทำอะไรโอเคไปกันต่อจุดไฟโอเคเฮ้ยโอเคมันทุบกระจกแล้วตรงนี้มีกระดาษนิดหน่อยขี้เกียจอ่านนะผมหนังสือหนังสือคัมภีร์โบราณคัมภีร์โบราณเฮ้ยอันนั้นเล่มใหม่เล่มใหม่แปลเล่มใหม่เอาแปลเล่มนี้ดีกว่าโอเคหน้าตามันคล้ายๆกันแหละโอเคนะเราจะไปทางไหนกันต่อเนี่ยโอ้น้ำมันเติมเติมเติมเย่โอเคเอ๊ะไปทางไหนกันต่อวะประตูแม่งล็อกเย่แม่งล็อกมากอืมทำยังไงกันต่อฮะหนังสือมาดิเอาไปไว้ทางไหนว่ามันต้องมีกลไกอะไรสักอย่างนะ อืมกล่องแต่กล่องมีอะไรบ้างไม่มีเว้ย มาดูดูใหม่ดูใหม่ดูใหม่ อ้าวไม่มี เอ๊ะชั้นหนังสือนี้ อะไรวะเนี่ย มีบางอย่างอยู่ข้างหลังชั้นหนังสือนี้ อ๋อโอเค ไอซี แล้วเราจะเลื่อนมันออกไปยังไงเนี่ย นี่เหรอ ดึงหนังสือออกเป็นกลไกอะไรวะเนี่ย ไม่เกี่ยว โอเค ไม่เกี่ยวว่า ไปไหนวะ มันอยู่ในห้องนี้แหละ แถวนี้แหละสวิตช์สวิตช์คันโยกอะไรทำนองเนี้ยมีบ้างไหม เฮ้ย คลิปนี้ผมก็หาไม่ออกนะ จะทำไงดี โอเค โอเคเดินกลับมาห้องนี้ดีกว่า ห้องแลบนี้เอาหมึกผีสิงไม่เอาไอ้เหี้ยกูเอาคัมภีร์โบราณกูดีกว่า มีอะไรวะไม่มีอ่ะมันไม่มีประตูต่อกันนี่หว่า ได้ไงวะ ไปกันต่อผม ไปกันต่อไปทางไหนกันดี ตรงนี้ ต้องกลับไปในรูนั้นน่ะแหละ มั้ง หรือว่าไปทางไหน เอ เอโต <laughs> อ่ะโอเค มากลับกลับมาวนหาอ่ะหนังสือดันไม่ได้อีกโอ้ อืม ทำยังไงวะเนี่ย อ่ะก้อนหิน กูเอาก้อนหินพังชั้นหนังสือนี่แหละไป ไม่ได้ สายไกลไปไปเอ้าเชี่ย แม่งติด อยู่บนเลยคราวนี้ ทำไงอ่ะ โอเค ลองรื้อของแถวนี้ดูเอ้าเชี่ย จุดอ่ะจุดจุดแทนจุดแทน โอเค โอเคโอ้ เรื่องจุดละโอเคเอ้ย โห แมงอยู่นี่โห เดี๋ยวกูเดินวนตั้งนาน ไม่ดึงอะไรดึงนี้ หรือว่าไม่มีตรงอื่นอีกวะ นะประตูมันก็ยังล็อกอยู่ เอ๊ ไปทางไหนวะ โอเค อ๋อมีตรงนี้อันนึง ดึง ยังไม่มีอะไรเดี๋ยว อ่าอันนี้อันนึง ดึงพวก ตรงนี้วะไม่มีไม่มี แม่งกากที่แม่งโง่แม่งซ่อนกูแม่งซ่อนสวิตช์กูแม่งไม่กล้าเจอกูเลย แต่กูก็ไม่กล้าเจอมันเหมือนกันแหละดึงฟึบอู้เรียบร้อยเปิดแล้วชั้นหนังสือกูอะ โอเค ในตู้นี้มีอะไรไม่มีครับผม เปิด อ่ากุญแจเดี๋ยวไว้ก่อนเปิดเปิดชั้นลิ้นชักเข้ามาก่อนนะอ่าลิ้นชักไม่อ้าวมีกระดาษกากาก ขี้เกียจอ่าน โอเคตรงนี้หนังสือครับผมหนังสือความรู้ชนะทุกอย่างผมต้องเก็บไว้ผมต้องตั้งไว้งั้นแหละอ่าเก็บกุญแจมาฟึบ อุ้ยอุ้ย อุ้ย เดี๋ยวซ่อนซ่อนหลบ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 หนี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 เฮ้ยเฮ้ย โอเค ออกมาเหอะโอ้ประตูนี้เปิดแล้วประตูนี้ตรงนี้เปิดแล้วไปทางไหนต่อวะอุ้ยอุ้ย หมดอีก ความรู้ความรู้กูมีความรู้เลยสู้ได้หมดทุกอย่าง ความหลอนของกูก็จะถึงขีดสุดแล้วเหมือนกันนะ เฮ้ยเว้ยปิดแล้วเปิดไม่ได้ด้วย ไม่ ไม่นะ อ๋อกลับมาช่องนี้ก่อน กลับมาห้องนี้ก่อน ออกไปตรงนี้ ออกไปตรงนี้ก่อน เอ้ย ไม่กล้าออกแล้วอ่ะ ทำไงดีวะ โอ้สุดท้ายก็ต้องออกไป สุดท้ายกูก็ต้องออกไปรูนั้นนั่นแหละเนาะ ขอทำใจก่อน นั่นนึงเอาโอเคลุยลุยไป ลุยไปไปไป ไปไปไปวิ่งไปตรงนี้วิ่งไปตรงนี้วิ่งไปตรงนี้ วิ่งไปตรงนี้ เฮีย แม่งไม่เห็นมีเฮียอะไรเลยว้าย เฮียอะไรวะน่ะ เฮ้ย แม่ง สัตว์ กูบอกแล้วกูก็ไม่กล้าเจอหน้ามึงมึงจะมาเจอหน้ากูอีกไอ้เหี้ยต่างคนต่างอยู่ดิสัส โอ้ยเหี้ยแล้วกูจะเจออะไรอีกวะเนี่ย เออ โอ้จุด tinderbox เลย ผมหมดสภาพแล้วกู โอ้ ไปยังไงวะ แล้วเราได้กุญแจนั้นมาแล้วนะไอห้องวายอ่ะแต่ผมแม่งเฮี้ย โอ้แม่งโคตรน่ากลัวเลย แม่งเอ้ย โอ้ โอ้ ออกมาออกมา เฮ้ย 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 โอเค ออกมาออกมาตรงนี้ ออกมาตรงนี้โอ้โห มือสั่นเลยครับผมแล้วครับผมมือคนเล่นก็สั่นเหมือนกัน โว้ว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  โว้วนี่มันอะไรเนี่ย อะไรแดงไม่ถูกแบบ อะไรวะ เหี้ยอะไรวะเนี่ย แหละ โอเค มึงอย่าได้มาเจอกูอีกเลยมึงอย่าได้มาเจอกูอีกเลย ประตูนี้เปิดไม่ได้ เปิดไม่ได้ เฮ้ย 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 โอเค ต้องมาตรงนี้ใช่ปะ ห้องวาย นั่นแหละวายจริงๆด้วยเรามีกุญแจแล้วเปิด เปิดเด้เปิด โอ้ย เจอตัวนั้นไปทีแบบโอ้โหแม่งไม่ไหว เกมนี้แม่ง เกมนี้แม่งหลอนจริงอะ ถ้าไม่หลอนจริงมันอยู่ไม่ได้ โอเคมีกล่อง โอ้ไฟกูก็หมดแล้วให้กูทำยังไงกันล่ะเนี่ย อุ้ยอุ้ยมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วเว้ย ทำไงดีวะเนี่ย เข้าเข้าไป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 เฮ้ยเปิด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  อย่ามีใครอย่าให้ใครมาเจอกูเลย Tinderbox ไม่มี เฮ้ยเก็บอะไรไม่ได้วะไม่รู้ดิ ปิดประตูแล้วปิดประตูแล้วโอ้ย โอเคครับผม โอ้ สั่งเหล้าเต็มเลย ค้อนนะมาทำอะไรเนี่ย ไม่มี tinderbox ว้าย ทำยังไงเนี่ยโอ้ให้กูไปทางไหนต่อ งั้นแต่จบที่ part นี้ก่อนเลยแล้วกันโหแม่ง ทรมานชิบหายโอเค แม่งเอ้ยโอเคครับผมไม่รู้จะมี part หน้าวะนะอาจจะไม่มีแล้วก็ได้แม่งเป็นเกมที่โคตรทรมานกูเลยบ๊ายบาย